นี่นะครับขุนแผนพุทธฝัก เนื้อดิน7ป่าช้านะครับผสมผงกระดูก หลวงพ่อเตวัดสามงามนะครับนี่ ด้านหลังตอกชื่อหลวงพ่อเตนะครับหลังผ่านิยม ด้านหน้าก็จะเป็นพระพุทธพิมพ์พุทธฝักนะครับ เป็นเนื้อดิน7ป่าช้าดินขุยปูนะครับนี่นำมาส่อง ให้เห็นชัดๆนะครับนี่ ใบหน้า พิมพ์ทรง คมชัดลึกนะครับนี่นิ้วเป็นนิ้ว เป็นเนื้อดินนะครับเนื้อหามวลสารชัดเจน ผสมผงกระดูกนะครับนี่มีแร่ ตามสูตรนะครับ ของหลวงพ่อเตนะครับนี่ พิมพ์ทรง คมชัดลึก เนื้อพระมีความแห้งนะครับ เส้นซุ้มคมชัด ด้านหลังนะครับ ลักษณะโค้ดนะครับตัวตอก คมชัดลึกนะครับนี่ ในตัวตอกมีเสี้ยนคมๆแบบนี้นะครับดูง่าย หลังผ่านิยมนะครับนี่ นี่ครับเม็ดแร่ เหรียญนี้ นี่ครับลักษณะ ตัวต่อนะครับหลวงพ่อเต๋ ราคาปัจจุบันก็อยู่ที่ราคาขยับขึ้นมาในหลายๆพันบาทนะครับ อนาคต น่าจะมีราคาที่สูงขึ้นกว่านี้นะครับก็แนะนำ อยากให้เก็บสะสม กันไว้นะครับพุทธคุณเด่นไปในทางเมตตาค้าขายนะครับ เมตตามหานิยม หน้าตาติดชัดนะครับตรงนี้ นี่ครับ ขุนแผนพุทธกวักนะครับ เนื้อดิน7ป่าช้านะครับหลวงพ่อเต๋คงทอง